ถอดรหัสความสำเร็จวันนี้เรามีนักธุรกิจดาวเด่น เป็นผู้บริหารระดับ Paradise ที่แม้จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจกิฟฟารีนเพียงไม่กี่ปี แต่ก็มีรายได้เดือนละกว่าแสนบาท จากอดีตเจ้าของร้านอาหารที่ล้มเหลว ขับแท็กซี่ก็ขาดทุน จนเมื่อมาทำธุรกิจกิฟฟารีนกลับมั่งคั่งและมั่นคงมากกว่าเดิม กับประสบการณ์ชีวิตที่เข้มข้น วันนี้คุณนิธิศ เกศดีจะมาถ่ายทอดให้ฟังว่า ทุกความล้มเหลวคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ท่านทำแบบไหน ชีวิตใหม่ที่กิฟฟารีนจึงสวยงามตลอดเวลา ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ผมอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่สิ่งที่ผมทำครับ ผมบอกตัวเองว่าผมเป็นคนขยันนะ แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตผมเลย เพราะอะไรครับทุกท่าน เพราะวันนี้ครับตัวผมเอง ขยันผิดที่ครับ โฆษณาชุดนี้เป็นโฆษณาของคุณวิชิตบุญเพ็งนะครับ มีชื่อว่าโอกาส ผมเห็นเนื้อเนื้อหาโฆษณาเนี่ยน่าสนใจมากครับ ผมคิดว่ากิฟฟารีนเนี่ยน่าสนใจจริง อยากจะลองทำดู แต่ไม่รู้จะต้องทำยังไง